สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่กันสักหน่อยนะซึ่งผมจะขอแยกออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือที่มีการอัปเดตเข้ามาแล้วของ patch วันที่ ยี่สิบแปด มีนานี้เนาะที่เพิ่งอัปเดตไปใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยแต่ก็ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนที่ยังไม่ได้มีการอัปเดตเข้ามาเนาะแต่ว่าเขามีการแจ้งรายละเอียดไว้ให้แล้วใน patch note นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างเนาะเผื่อว่าบางคนไม่ได้ว่างเข้าไปอ่านเองหรือไม่ได้ติดตามข่าวสารสำหรับช่วงนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังเนาะ
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
โอเค ก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนของ patch ที่มีการอัปเดตเข้ามาในวันที่ ยี่สิบแปด นี้กันก่อนนะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะ หลักๆก็จะมีอยู่สองอย่างนะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็คือกิจกรรมใหม่และก็สองตัวละครใหม่เนาะสำหรับสองตัวละครใหม่เนี่ยมาดูกันที่ตัวแรกนะครับน้องก็จะเป็นน้องฝนนะเป็นแมวสัญชาติไทยเลยนะครับทุกคนอ่ะก็จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ธาตุแสงนะและก็เป็นสาย buff ด้วยรูปทรงเนี่ยจะเป็นสายดาวนะครับทุกคนซึ่งสายดาวเนี่ยสามารถเอาไป combo กันกับทีมสีแดงได้ด้วยนะเพราะว่าน้องหยุนเพยเนี่ยมี passive ติดตัวนะครับที่จะเพิ่มทักษะทั้งหมดเนาะของตัวละครที่เป็นรูปทรงสายดาวนะครับทุกคนเออดังนั้นเราสามารถเอาน้องฝนไปใส่ในทีมโดโรธีทีมสาย dot สีแดงที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ได้ด้วยนะและก็ skill ของน้องฝนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะโดดเด่นในเรื่องของการ buff ให้เพื่อนร่วมทีมหรือ support เพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็สามารถทำ damage ได้ด้วยระดับหนึ่งซึ่ง skill ของน้องผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดให้ฟังในคลิปนี้นะครับทุกคนแต่ว่าน้องเนี่ยสามารถ heal ต่อเนื่องให้เพื่อนร่วมทีมได้เนาะมี skill buff นะครับผมมีแปะ debuff ด้วยแล้วก็ skill ulti เนี่ยสามารถ buff ให้เพื่อนแล้วก็ทำ damage หมู่ได้อีกต่างหากนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมแทบจะในทุกๆด้านเลยนะก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเอามาเล่นเนาะถ้าเล่นแบบปกติเนี่ยเล่นได้ตั้งแต่ศูนย์ดาวเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าอยากจะเอาไปลงใน arena ผมแนะนำว่าขั้นต่ำควรจะเป็นหนึ่งดาวนะครับผมเพราะว่าที่หนึ่งดาวเนี่ยเขาจะได้พลังงาน ulti มาสองแต้มเลยนะครับผมซึ่งได้เปรียบมากๆเลยนะถ้าเราไม่มีหนึ่งดาวแล้วเอาไปเล่นใน arena เนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบสำหรับคนที่มีหนึ่งดาวนะครับอันนี้ก็เลยแบบค่อนข้างจำเป็นนะอย่างต่ำเนาะก็ควรจะเป็นหนึ่งดาวนะครับทุกคนแล้วทีนี้ในส่วนของวิธีการสุ่มของตู้แสงมืดนะครับผมอันนี้ผมไม่ค่อยชอบมากๆเลยนะเพราะว่ามันไม่มีการันตีนะครับแถมแพงอีกต่างหากเราต้องใช้ลูกแก้วสีแดงถึง สองพัน ลูกเลยนะต่อการสุ่มสิบครั้งนะครับซึ่งมันไม่มีการันตีให้เราด้วยไม่มีการแถมตัวละครให้เราด้วยเหมือนกับพวกตู้ปกติทั่วไปเนาะถ้าเราดวงซวยจริงๆโชคร้ายจริงๆเนี่ยเราต้องใช้เฉลี่ยนะครับผมประมาณ สองหมื่น ลูกแก้วแดงเลยนะถึงจะสามารถได้ Dark Light นะครับผมอันนี้เนาะได้ครบ หนึ่งพัน ผลึกนะครับผมเพื่อให้เราแลกน้องฝนเนี่ยได้หนึ่งตัวนะครับซึ่งมันใช้เยอะเกินไปอ่ะคนที่ดวงซวยจริงๆก็ซวยมากๆเลยนะต้องใช้แบบ สองหมื่น ลูกแก้วแดงอ่ะถึงจะได้ตัวหนึ่งซึ่งมันยังเอาไปเล่นใน arena ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับอยากจะเล่น arena มันก็ต้องแบบได้สองตัวเนาะซึ่งได้สองตัวก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆต้องหมดเท่าไหร่อ่ะเออแบบดวงซวยสุดๆก็แบบมี สามหมื่นนะถ้าจะเอาสองตัวนะซึ่งมันถือว่าแพงมากๆเลยนะโอเคทีนี้มาดูกันต่อตัวที่สองกันดีกว่านะครับผมสำหรับตัวละครใหม่เนาะตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของน้องทาร่านะครับผมก็จะเป็นสายสีแดงนะซึ่งน้องตัวเนี้ยสบายใจหายห่วงนะครับเพราะว่าน้องแจกฟรีนะครับน่าจะได้ฟรีกันทุกคนขอแค่เพื่อนๆทำกิจกรรมกันให้ครบก็พอเนาะซึ่งกิจกรรมที่เพื่อนๆต้องเล่นเพื่อให้ได้น้องมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมศึกสัตว์น้ำหัวใจแมวเหมียวนะครับผมอันนี้เล่นง่ายมากๆในวันแรกเนาะที่เปิดให้เล่นเนี่ยมันยังเปิดแค่ด่านเดียวนะครับทุกคนซึ่งในการเล่นด่านตรงเนี้ยเราจะได้เป็นเหรียญที่ระลึกมานะซึ่งถ้าเราได้เหรียญที่ระลึกครบตามที่กำหนดเนาะเราก็จะสามารถรับเป็นของรางวัลได้นั่นรวมถึงเศษของน้องทาร่าด้วยนั่นเองซึ่งถ้าเพื่อนๆเก็บครบ สามหมื่น เหรียญนะครับก็น่าจะได้น้องทาร่าครบหกดาวพอดีนะก็ถือว่าแจกเยอะแหละนะครับเออตู้แพงก็แพงจริงนะครับแต่ว่าที่เขาแจกเนี่ยก็แจกแบบใจป๋าจริงนะเพราะว่าไม่ได้แจกแค่ตัวเดียวเนาะแต่ว่าน่าจะอัพได้แบบตันหกดาวเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็แนะนำนะครับว่ามาเล่นกันด้วยแต่ถามว่าน้องทาร่าจะเก่งไหมจะได้เล่นไหมหรือว่าเอาไปใช้ในทีมได้ดีไหมอันนี้ยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราค่อยรอดูตอนที่แบบเออได้ตัวมาแล้วเอามาลองเล่นกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะแต่เบื้องต้นก็คือกิจกรรมนี้แจกเยอะพอสมควรนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้โอเคก็หมดแล้วนะครับในส่วนของแพทที่มีการอัปเดตเข้ามาของวันที่ ยี่สิบแปด นี้เนาะมีแค่สองอย่างนี่แหละหลักๆใหญ่ๆนะทีนี้สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในอนาคตเนาะก็น่าจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือเนื้อเรื่องใหม่นะครับผมเป็นบทใหม่เนาะตอนนี้เนื้อเรื่องของเราจะตันอยู่ที่บท สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าแพทใหม่เนาะที่จะอัปเดตเข้ามาประมาณวันที่สองเมษายนนะครับอ่าอันนี้ลืมบอกเลยคือรายละเอียดที่เหลือเนี่ยที่จะอัปเดตเข้ามาเนาะจะเข้ามาประมาณวันที่สองเมษายนนะครับทุกคนก็รอไป สามสี่ วันนะอ่ะก็จะมีบทที่ สิบแปด แล้วก็บทที่ สิบเก้า อัปเดตเข้ามานั่นเองก็ไม่เยอะเนาะเหมือนจะเข้ามาแค่สองบทเท่านั้นนะครับผมก็คือสุดอยู่ที่บทที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับทุกคนทีนี้พอปลดล็อกบทที่ สิบเก้า เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมีการปลดล็อกบอสตัวใหม่ด้วยนะในผลึกกำลังปกติเราจะมีแค่บอสลูกบาศก์ตัวเดียวเนาะแต่ว่าพอเราเล่นเนื้อเรื่องบท สิบแปด สิบเก้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะปลดล็อกเป็นบอสกระต่ายออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งบอสกระต่ายตัวนี้เนี่ยเราจะได้เป็นวัตถุดิบนะครับผมในการไปเลื่อนขั้นตัวละครเพื่อปลดล็อกตัวละครเนี่ยขึ้นไปเป็นเลเวลหกสิบห้าได้นั่นเองนะครับผมและก็เรื่องที่สามนะครับก็คือการเลื่อนขั้นตัวละครนั่นแหละนะครับตอนนี้ทุกตัวเราจะตันอยู่ที่เลเวลห้าสิบห้าเนาะแต่ว่าพอเนื้อเรื่องใหม่เข้ามาแล้วก็เล่นบอสกระต่ายได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีวัตถุดิบเพียงพอเนาะให้เราสามารถเอามาเลื่อนขั้นหรือว่าปลด limit ตัวละครได้นั่นเองนะครับทุกคนตัวละครเรามันก็จะอัปเกรดเป็นเลเวลหกสิบแล้วก็เลเวลหกสิบห้าได้อีกระบบหนึ่งที่จะปลดนะครับก็คืออาวุธเฉพาะนั่นเองซึ่งอาวุธเฉพาะเนี่ยน่าจะเป็นอีกระบบหนึ่งเลยนะที่จะทำให้ค่าพลังของคนที่เติมกับไม่เติมเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากๆนะครับเพราะว่าพอปลดล็อกอาวุธเฉพาะเสร็จแล้วเนาะมันก็จะมี วัตถุดิบนะครับอุปกรณ์ต่างๆนานาในการอัปเกรดอาวุธเฉพาะตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันตามงบประมาณเนาะคนที่เติมเยอะหรือมีงบเติมเนี่ยก็น่าจะยิ่งดันค่าพลังห่างจากคนที่แบบไม่ได้เติมเยอะมากขึ้นไปอีกนะเอออันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนผมก็คิดๆอยู่ว่าเออถ้ามันแตกต่างกันเยอะมากเกินไปเนี่ยมันเล่นไม่สนุกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานแค่ไหนนะโอเคต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่สี่เนาะอันเนี้ยจะเป็นตู้ costume ของซินเวตนะครับผมก็จะเข้ามาวันที่ห้าเมษายนนะอันนี้อยู่ที่คนแล้วแหละนะครับอยากจะได้ costume ของซินเวตมาใช้งานนะครับผมก็รอสุ่มเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้จะเอา costume หรือไม่ได้มีงบอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจก็ได้นะและก็อย่างสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือตู้ใหม่หรือตัวละครใหม่นั่นเองจะเข้ามาวันที่เก้าเมษายนเนาะตู้โดโรธีเนี่ยอีกสี่วันนะครับหมดนะครับจากนั้นเราก็น่าจะรอไปอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับก็จะมีตู้ใหม่เข้ามาหรือว่าตัวละครใหม่เข้ามาอีกตัวหนึ่งวันที่เก้าเมษายนนั่นเองแต่ว่าจะเป็นตัวละครไหนยังไม่มีข้อมูลนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลออกมานะผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันจะเก่งหรือไม่เก่งไหมยังไงก็ไม่ทราบเนาะเพื่อนๆก็วางแผนการใช้ลูกแก้วแดงให้ดีๆนะเอออยากจะรอสุ่มตัวใหม่ก่อนหรืออยากจะสุ่มน้องฝนไปเลยอะไรเงี้ยก็ไปจัดการวางแผนใช้งานกันเอาเองเนาะแต่ว่าให้เราเตรียมตัวกันไว้นะครับผมว่าวันที่เก้าเมษายนนี้จะมีตัวใหม่เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแพทใหม่นะว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับในส่วนที่อัพเข้ามาแล้วก็ดีนะครับส่วนที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาเราก็เตรียมตัวกันไว้ล่วงหน้าด้วยเนาะว่ามันมีอะไรที่แบบเออเราต้องเตรียมพร้อมกันก่อนหรือเปล่านะครับจะเตรียมเงินเตรียมงบไปเติมแพ็กรอหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคนยังไงก็รอติดตามกันนะน่าจะมีอะไรใหม่ๆอัปเดตเข้ามาให้เราเล่นอีกเยอะเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ